ตัวเครื่องสามารถใช้งาน Google Play Store ได้ครบนะครับ สามารถโหลดแอปที่เราต้องการนะครับ หรือว่าเกมได้เลยนะครับ จะ search หรือว่าจะกดเลือกหมวดหมู่นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับนี่ฮะ จะโหลดแอปไหนก็กดติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็สามารถใช้งานแอปเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆได้นะครับ อันนี้เป็น Facebook นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าการเล่นวิดีโอนะครับ การกดเข้าไปดูภาพต่างๆได้เลยนะครับนี่ฮะ เล่นได้อย่างไม่มีปัญหานะครับผม รวมถึงนะครับแอปอื่นๆนะครับ ก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ไลน์ นะครับ WhatsApp Twitter YouTube Instagram นะครับ สามารถโหลดแล้วก็ใช้งานนะครับบนตัว NOVA Phone WOW หนึ่ง ตัวนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เรามา test ฟังก์ชันการเล่นเกมกันบ้างนะครับผม นี่ก็เป็นเกม ขับมอเตอร์ไซค์นะครับอ๋อ นี่นะฮะ โอ้โหโดนเบียดโดนเบียดครับ เนี่ยก็เล่นได้ลื่นไหลดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกม นะครับผมเป็นเกมการต่อสู้นะครับ โอ้โหโดนกระโดดเตะ นี่กระโดดหนักใช่ไหมนี่ถีบเลยครับ อ่าโอ้โหโดนนับต่อยโอ้โดนยันหน้าครับ นี่ back kick สไลด์หลบ โอ้โห back kick ทีนึงนี่ก้มหลบหรอ จบไปเลยไหมจบเกมจบเกมนี่ครับ เรียบร้อย อ่าเรามาดูยกสองยกสองแก้ตัวนะครับแก้ตัว ลุยโอ้โหโดนเตะแล้วโอ้โหตัดล่าง นี่ นี่ฟาดหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหโดนอัปเปอร์คัตนี่เตะยันหน้าครับ ลุยลุยโอ้โหทีโดนแทงเข่า โอ้โห โดนจับทุ่มครับ โอ้โหกระโดดเตะ นี่แทงเข่าแทงเข่า นี่เอาละครับถึงจุดไคลแม็กซ์นี่อย่าอย่าพลาดนะ โอ้โห นี่แน่เรียบร้อย ต่อมาเป็นเกม Temple Run นะครับเรามาลอง test การใช้งานการเล่นเกมอีกหนึ่งเกมดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เรียบร้อยครับ กระโดดอืม นี่ครับเล่นได้เล่นไหลดีมากๆเลยนะครับ อย่าเลี้ยวผิดนะนี่ นะมันก็จะค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ปุ๊บ นี่ครับ ชอบ โดดลบโดดลบ นี่ฮะเล่นได้เล่นไหลดีมากๆเลยนะครับ